ค่ะทุกคนวันนี้มาถอนต้นกระหล่ำดอกแล้วก็ ซิโคลี่กระหล่ำดอกเห็นไหม ปลูกไม่ใช่ฤดูหนาวมันปลูกไม่ได้เห็นไหม เนี่ยค่ะ กระหล่ำดอกหน้านี้ ถ้าซื้อจากตลาดก็ไม่ควรจะซื้อนะทุกคน เพราะว่าเขาต้อง ฉีดยาเยอะแน่เลย นี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ฉีดมันจะเป็นแบบนี้ เราปลูกกินเองเราก็ไม่อยากทำร้ายตัวเองนะ ยาเห็นไหมไม่ฉีดยาไม่ได้จริงๆเลยหน้านี้ ถอนทิ้งหมดเลยค่ะทุกคน ถอนทิ้งหมด มันไม่ใช่ ฤดูมันก็ปลูกไม่ได้เนาะ เห็นไหม ได้เอา ถอนซะละ ถอน ถอน ปลูกลงไปเลย หญ้าก็เยอะ แมลงก็มา นี่ไม่ได้เลย ให้ปลาไปให้ปลา ไปลงสระปลา หน้านี้น่าจะปลูกได้กะเพราโหระพาแมงลักอะไร นี่เห็นไหม ไม่ได้เลยทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เดี๋ยวมันจะมาหาไอ้นี่เรา ก็เลยต้องถอนทิ้ง ดูซิโคลี่ทุกคน ซิโคลี่ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินเขาได้ แต่เราก็กินไม่ได้เหมือนกัน มากเห็นไหม ซิโคลี่ กินไม่ได้ค่ะทุกคนขมมากเลย นี่ ยอมรับเลยว่ากินไม่ได้ เห็นไหมนี่เขาจะห่อเข้าไปสวยมากเลย เขาจะถอนทิ้งเห็นไหมข้างในก็ขาวเลยแหละนี่เห็นไหม สวยดีมากเลยเดี๋ยวลองชิม นะ ขม ถอนทิ้งเลยปลูกง่าย ปลูกง่ายมากเลยทุกคนนี่ แมลงกินไม่ได้นะ เขาขม เขามีรสชาติขมมากเลยเห็นไหม อันนี้ซิโคลี่ลีมันก็จะมีซิโคลี่หัวกลมก็มีหัวรีก็มีเห็นไหมห่อเข้าไปดีจังเลยผักกาดขาวน่าจะปลูกง่ายแบบนี้นะ เนี่ย แต่ไม่ได้ลองเอาไปต้มจืดดู ก็จะลองไป ต้มจืดมันจะขมไหม ถ้าผ่านร้อนหรือว่าจะไม่ขม ขมมาก ถอนทิ้งปลูกง่ายมาก ถ้าไป ซิโคลี่ลีสีม่วง เอาไปทำต้มจืดน่าจะได้นะ ไม่ได้ลองเนาะ เดี๋ยวหน้าหนาวค่อยปลูกใหม่ ทิ้งทิ้งทิ้งนี่ก็ซิโคลี่เห็นไหม มันกินไม่ได้อะ โอ้ยสวยงามก็จะได้อยู่ ให้ปลาไปให้ปลา ถอนทิ้ง ถอนทิ้ง เมื่อวานทำความสะอาดตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเคล เคลสวยมาก เคลปลูกได้ หน้าไหนก็ปลูกได้เคล ต้นเคล ทน ทนแล้ง แต่ต้องมีสแลน อุ้ยนี่ ฮะ ยายา จ้าเอ๋ โอ้ย ฟักทอง ถั่ว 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 ถั่วงามมากเลย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวลายเสือ อันนี้ก็น่าปลูก ยาวดี น่าปลูก น่าปลูก นี่ค่ะทุกคน ลายเสือจักรพรรดิ สวยจัง เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บถั่วฝักยาว ลายเสือจักรพรรดิ แต่ก่อนจะมีไอ้นี่ฟักแฟง เอาออกแล้วฟักแฟง ดูบวบเรา บวบ นี่บวบยังอยู่เยอะนี่ นี่กะหล่ำมีอยู่สองสามหัว สี่ห้าหัว เยอะอยู่ตั้งนี่ เก็บถั่วก่อน ได้ตำหนึ่ง ได้ครกหนึ่ง โอ้ย กะหล่ำปียังอยู่ <laughs> น่ารักจังเลย ดูกะหล่ำปีของเรา นี่ไม่ประสบความสำเร็จ ดูถั่วแขก ถั่วแขก <laughs> ครั้งแรกที่เคยปลูกถั่วแขก ดู ลูกสั้นๆ นี่ กินได้ไง รสชาติแปลกๆ ดี บอกไม่ถูกรสชาติ โอ้ย หัวนี้เน่า หัวนี้เน่าแล้ว เฮ้ย ดูข้าวโพดเรา นี่ ข้าวโพด ข้าวโพด เดี๋ยววันหลังทำคลิปเก็บข้าวโพด ข้าวโพดม่วงแต้ม หลับไป หัวนี้เน่า เก็บไปให้ปลา ได้เยอะ เดี๋ยวตาแหล่มาเอาไปให้ปลา วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ